เหงาจัดมองไปทางไหนก็อิจฉาว่าความเหงาไอ้เราก็หน้าตาดีทำไมไม่มีใครเข้ามาเลยเลื่อนไอจีก็เจอรูปคู่ปิดมือถือคงดีกว่า
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
ชงเลยเหรอ
ครับครับมา
อืม
ยังเลยค่ะพี่เพน
ตาลายว่ะกูมองไม่เห็นตัวหนังสือ
อ๋อความเชื่อผมไม่
อืม
ไม่แก้ชงครับรับรู้ไว้เราใช้ชีวิตระวังมากขึ้น
คนนี้สวยอันนี้ดีกว่า
อะไรเนี่ย
ไอ้คนนี้ คนนี้สวยจัง
คนนี้สวย
สวยเกินตัวจริง
<laughs> สวยมากน่ารักมาก
สวยมาก
รูปที่มัน รูปอื่นได้ไหมรูปโพสรูปอะไรอีกไหม
ถูกต้องครับต้องต้องทำอะไรไม่สวยอย่างมากอืม
เดี๋ยวคนตักดักตีหัวเขาหาไม่เจอทำไงเนี่ยไม่มีอยู่จริง
มันหาไม่เจอแล้วดิ เอ้ยมันหาไม่เจอดีแล้ว เออ
เซซี่อ่ะ
เซ็กซี่ เฮ้ยพี่ตรุษจีนเราชุดนี้เราต้องมาปะปะกันแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยหาชุด
โอ้ย
ใช่
จีน
ขี้เกียจหาชุดบอกจะหาให้พี่ต้อมยังไม่หาเลยรู้ป่ะ
ครับพี่ชันชัย
จริงเหรอต้อมอ่ะต้อมไม่มีเหรอต้อมมันไม่อะไรเอามาเล่นวะชุดจีนอ่ะ
ก็เนี่ยไงรอแม่แจนเขาบอกว่าจะส่งกี่เพ้าให้ต้อมอยู่
ไม่รู้ไซส์แล้วก็ยังขี้เกียจหาวุ่นวันนี้ยังแบบอืมยังไม่ได้หาเลยอะพี่ต้อมไปหาเองเอาตังค์ไปได้ไหม
พี่ก็ไม่
เกียจ
<laughs> เขาบอกว่าอะไรให้แต่งคุณนายแจนเขาบอกว่า อ่าอยากอยากมีหนุ่มจีนครอบครองอะไรก็เลยหากี่เผา
เออ เออต้องกี่เพ้าอ่ะ
นางหาเล็บ นางหา reference ผู้ชายใส่กี่เผา
แต่ของพี่มันมีแต่กี่เพ้าแบบว่าอะไรรู้ป่ะแบบบางๆอ่ะเป็นแบบเสื้อคลุมบางๆมันไม่ใช่กี่เพ้าเนี่ยแม่งเหมือนเสื้อเป็นเสื้อคลุมบางๆธรรมดา
ได้ครับผม
พี่แจนอย่าเอาหมูเด้งใจร้อนนะของนะ
สีแดง
หน้าพร้อมลุยมากแม่แจนใช่ครับหน้าเขาอะ
เนี่ยเหรอหน้าเนี้ยเหรอ
พร้อมไฟตลอดเวลา
แจนใจเย็น
ไปที่ไหนเขาก็พร้อมไฟ Yes.
เหงาเนาะพี่สี่สามสี่วันนี้ก็เหงาอ่ะ
อาจารย์เบียร์มา
เหงาไม่ว่าแต่อย่าหาเรื่องเข้าตัวเนี่ยปัญหาชีวิตเลยรวมตัวกันไม่ได้เลยพี่ต้อมแล้วเมื่อเช้าพี่เข้าห้องมาด้วยโอ้
เข้ามาด้วยนะเมื่อเช้า
ย
ไม่ได้
เนี่ย
ไม่ได้ยินข่าวว่ามีเอ่อมีเทพมาเยือนห้องด้วยไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ใช่มาด้วยมาด้วย
โอ้
น่าจะมาจังหวะที่แจนกำลังอาบน้ำ
หรือเขามาแอบดูพี่อาบไอ้นี่วะ
<laughs> หืม
เขามาแอบดูพี่หรือเปล่า
ก็ก็เขาก็ดูทุกคนแหละใครที่เป็นประเด็นได้เขาก็เอาคนนั้นนั่นแหละแต่ไม่เป็นไรหรอกให้เขามีคอนเทนต์ได้เล่นบ้างเพราะว่าโลกมันจะสงบสุขเกินไป
เออ อื ม
หนูคิดถูกไหม
เขาไม่เด็ก ไม่ใช่ เขามามาลอกกันบ้านไงแล้วเขาจะเอาอะไรไปเลี้ยงช่องเขาล่ะพี่ถ้าเขาไม่มาลอกกันบ้านเขาไม่มีคอนเทนต์ประจำตัวเขาอยู่แล้ว
อืม อืม
เออ พอเขาไม่มีไม่มีอะไรที่มันไอ้นี่เขาเขาก็มาลอกกันบ้านก็งงๆอยู่
ก็เวเราเราเรานั่งคุยกันได้เราก็นั่งเมาท์มอยแบบนินทาน่ารักน่ารักโฮสเราใช่ไหม
เออ
เออคนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรป่ะทำดีอะมันง่ายแต่เวลาจะคิดเรื่องชั่วเนี่ยมันยากมันเลยต้องสอหาข้อมูล
เออ ใช่ นี่อุ้ยตกใจมือลั่นสิผ่านละ
<laughs> เอาออกไปได้ไหมแม่อิ๋ว
มือลั่นมือ
ไม่ต้องให้ค่ามันดีกว่าไหม
มือลั่น มือลั่นมือลั่น
เขามาดูว่ามีอะไรไปเขียนเรียงความได้บ้าง
เออก็บอกว่ามาลอกกันบ้านเด็กหลังห้องอืม ไม่งั้นจะเอาอะไรไปเลี้ยงช่องตัวเอง
คือ เขาบอกว่าให้พี่แจนปล่อยข่าว fake news ไปเลยไปเมาส์มอยให้เขาเอาไปขยายความให้ฮามันมันจะไม่ฮาไงเพราะว่าไอคนที่มาชอบเสพไอพวกเนี้ย
เออ
คนที่ชอบเสพเลยนะ
เออ
คือน้องขุยอัน <laughs> เดี๋ยวมันจะเข้าใจผิดแจนจะต้องมานั่งเสียเวลาอธิบายอีกโอ้ปวดหัวแท้
เดี๋ยวน้องไม่งงไง เออ ใช่ นั่นแหละ
อืม ขุยอันแวะเข้ามาห้องซออาครับเมื่อกี้เออให้เขาแบบท่องโลกไป อืม พี่แจนสวยนู่นนี่นั่นเบนจี้จังเสร็จยังเนี่ยรอนานแล้วนะ
ขุยอันตัวตัวไกด์เหรออ่างเปาตัวตัวไกด์
เขาไม่อยู่ ขุยอันอังเปาตัวตัวไกลแต่เขาเรียกอะไรนะเป่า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 วะเป่าเป่า
อืม บ้านเขาเรียกอะไรเป่าเปาเหรอ
ใช่
เออ อยู่หน้าห้องหรือเปล่า
เออ <laughs> อย่าอยู่เลยอย่ามาอยู่
อืม ไม่ได้แล้วมาปุ๊บพี่แจนเปิดห้องน้ำโชว์เลยนะ
ถ้ามาฉันบินออกไปเลยฉันจะไปเล่น ติ๊กต็อก แล้วอยากถ่าย ติ๊กต็อก
ต้อมจะเอาอีกอันหนึ่งมามาจัดการอ่า
ผมต้อมผมด้อมพี่แจ๊ค <laughs> เอ้ย
ไม่ต้อมจะเอาอีกอันหนึ่งมา
เรามีพวกแล้วเว้ย
มา
ใครอยู่ด้อมแจนนี่
มาดู
เล่ร่อนมากเขาบอก
ถ้าโดน แจนโดนขุยอันดุก็มาช่วยช่วยกันบ้างนะ
อืม
ต้อมจะเอาอีกอันหนึ่งมาดูห้องให้แม่อะไรเงี้ยเราเป็น
ยังมา
อ๋อเหรอ
แอดมิน
ฉันก็ไม่รู้ไงฉันก็เห็นขึ้นมาฉันก็โกรธแกก็รู้อยู่ฉันเป็นอะไร ฉันเป็นอะไรที่โนเนียมมาก
คือแบบเป็น host มันก็ต้องแบบรับผิดชอบคนดูไงเกิดนึกอยากจะออกจากห้องไปเฉยๆก็ทำไม่ได้เนี่ย
อืม ขึ้นไหมล่ะพี่แจน
ไม่ขึ้น ไม่งั้นก็ขึ้นตั้งนานแล้ว
เคยถูกไหม
ตาดึงดูดมากพวกเธอน้ำมัน เอ ไอ เด้อ
เออ
หน้าตาฉัน
อย่างนี้เลย
ไม่ใช่อย่างนี้ตอนแก่แล้ว
ตอนเนี้ยเนี่ยแหละตอนนี้ก็อย่างนี้เลย นี่ล่อซื้ออยู่เนี่ยแต่ไม่เข้ามาสักทีว่าล่อซื้ออยู่เนี่ย
โอ้ย เขามาเขาไอ้ที่เขามาจริงๆอ่ะเขามามานานแล้วเขาเอาเขาเอาช่องห้องเอาแอคอื่นมาแฝง
เออ
แต่พอเราเริ่มพูดถึงเขาเขาก็เลยปรากฏตัวไง
อ่า
แม่ ต้อง อะไรมากเขามารออยู่แล้วเขารอจังหวะอยู่
อืม
อืมเพราะเราสำคัญไงเขาก็หาความสำคัญให้ตัวเองโดยการที่อุ้ยพูดถึงฉันใช่ไหมฉันมาแล้วจ้าฉันก็ฉันท้าทายท้าทายอะไรอย่างงี้
อืม อืม เนี่ยเอาสาวไอ้ต้อมมาล่อแล้วเนี่ย เขาเป็นคู่กัดแต่ต้อมอยู่อะ
แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอยากรู้ก่อน
แล้ววันวันพุธกลางคืนล่ะครับแม่
ใครพุธกลางคืน
ต้อมนี่แหละ
ว้ายหูพุธกลางคืนก็ดวงแข็ง
เขาบอกว่าพุธกลางคืนน่ากลัวสุด
จริงเหรอ
ใช่ อะ
พี่แจนเดือนไหนเนี่ยวันเกิดเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนนี้เดือนไหนเนี่ย
เดือนนี้วันนี้
จริงเหรออ่าวันนี้วันเกิดพี่แจน Happy birthday to you อ่า Universe ด่วน
แล้ว TikTok Universe ต้องเข้าแล้ว
to you
โหรู้ไปก็เท่านั้นไม่มีประโยชน์เลย
เอามาแล้วจริงๆด้วยดูพี่แจน
โอ้โหยูนิคอร์น
<laughs> พี่สุดาเอะสุดาได้สุดาเอะ
นี่มาแล้วเห็นไหมอยู่ดีดีวันเกิดวันเกิดดีไงมาแล้วโปรยปลาย
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทุกคนไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
วันเกิด
<laughs>
ไม่ต้องไม่ต้อง
สุขสันต์วันเกิด
สุดๆ
เก็บเหรียญไว้เดี๋ยวน้องก็จะมาละเอาไปเอาไปให้น้องเถอะเปิดเพลงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็มา
นี่เดี๋ยวแจนเปิดให้ตัวเองนี่เดี๋ยวแจนเปิดเดี๋ยวแจนหาก่อน
เออ
<laughs>
เอ่ม
วันเกิด
นี่คือเพลงวันนี่นี่นี่
คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีป้าข้างบ้านไม่ค่อยชอบใจ ข้างบ้านซุบซิบปาก
เอาเปิดเปิดหน่อย
ไปหาฟังกันเองนะเธอ
ปูน
ครบสามครบสี่รอบ ตายแล้วแก่จริงๆเลย
อ่ะจริงๆอ่ะพี่สุขภาพแข็งแรงนะพี่นะ รู้จัก กันไม่นานแต่เหมือนกับรู้จักกันมานานรักกันแบบเนี้ย กับน้องด้วยกันตลอดไปนะพี่นะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ อยู่กันยาวๆพี่ ด้อมเรามันด้อมดองกันรักกัน
เราไม่ต้องดองกันก็ได้เธอรับลูกสาวฉันเป็นลูกบุญธรรมไปแล้ว
ฉันรักแล้วรักพี่เหมือนกันพี่ถึงจะเจอกันแค่ไม่กี่ครั้งอะแต่จริตมันได้ไง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวเลยพี่
ขอบคุณค่ะทุกอย่างขอให้ทุกคนได้เหมือนกันนะคะขอให้ได้ขอให้โดน
ค่ะ ต้อม
จ๋า
ต้อม
ขอให้อ่า Janita คนสวยจงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็
เบนจังขึ้นมา birthday พี่จะ
ขอให้
ใครไว้อยู่กับลูกหลานเป็นนานๆนะเดี๋ยวตีเลย
สามีรักสามีหลง
เบนหอมหน่อยเบน วันเกิดพี่แจ
แล้ว
ค่ะ
นเบน
ก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงหุ่นดีแบบนี้ตลอดไปตลอดปีตลอดชาติ
ไม่เอาฉันอยากผอมกว่านี้ ฉันไม่
<laughs> แล้วก็ ขอให้มีเบบีไวๆนะครับแล้วก็ขอให้เป็นแบบลูกแฝดจะได้ไม่ไม่ต้องเจ็บท้องบ่อย เอาทีเดียวให้มันจบเลย
เฮ้ยถ้าฉันมีลูกอะนะ ฉันจะไม่ได้เล่น TikTok นะเธอ
เออ
ก็เป็นสิ่งที่คุณสาเขาต้องการตลอดเวลา ก็อย่าให้เขาผิดหวังก็ทำให้เขาสมหวังด้วยแล้วกันนะครับ ทีเดียวเลยเป็นลูกแฝดชายหญิงจบ สุขภาพแข็งแรงโชคดี
ขอบคุณค่ะ
อายุยืนหมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นปีครับ
อืม
love love
อืม
แฟนฉันเข้ามาละอีกคนหนึ่งแฟนฉันคนที่สองเบนจี้จัง
อาเบน เบนจี้จัง birthday แม่แจนหน่อย
Happy birthday พี่แจนอยู่เป็นร่มโพล่มไทรตลอดไปใครจะให้พี่มีแฝดหกเด้อเหอะ
สุขสันต์วันเกิดครับพี่สาว
ครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่ สวยวันสวยคืนนะ
ครับ
รวยรวยขึ้นไป
สาธุ
เปิดมาพี่แจนเปิดมา
ฮึ เดี๋ยวก่อนเบนจัง
เหงาจัดมองไปทางไหนก็อิจฉาเหงาจัดทำให้ฉันไม่มีอีกใครเขา
ได้แล้ว ทุกคนไปดูเอ็ม วีน้องเบนเร็ว
นี่คือความลับผม กว่าจะปล่อยคลิปแต่ละทีเนี่ย ปรับทั้งวัน แม่ปรับผมเป็นช่องใหญ่นะครับ
เออ ปรับเป็นช่องแบบหมูมึงพูดเหมือนกูปรับไปเลยเบนเจ้
กดกดที่หน้าจอผมอ่ะ
มึงขยาย
พี่แจนที่สิบ
อ่า
อ่ะ
ห้า
ใช่ ใช
อ่ะ
่
โอ้
อ่ะพี่ปิดนะเบนเปิดพี่ปิดเสียงแล้วอ่ะ
เหงาจัดมองไปทางไหนก็อิจฉาเหงา
มันดี
ไม่ใช่ไม่มีอีกใครเขาเหงาจัดในสิ่งนั้นที่เรียกว่าความเหงาไอ้เรา
โดนดู เอ็ม วี แล้วโดนแขวนแน่
เข้ามาเลย ก็เจอคู่เด็กมือถือของดีกว่าไม่ได้คงมากันเป็นคู่แต่ไม่เห็นว่ากี่เขาไลน์มากันปากด้วยความอิจฉาใช่ไงล่ะก็ริษยามีบุพเพตลอดวาสนา
ๆตลกไอ้ตรงกัดปากเนี่ย
เออกัดปากอ่ะ
เหงาไปทำไม
อยากมีใคร
คอยปลุกในยามสาย
ขอเธออยากให้สักคนที่หนาวใจ
อยากจะลาโสดไปเป็นคนโสดจะได้ไหมรู้แล้วว่าเหงามันเจ็บอยู่อย่างนี้เสียดายที่ไม่เอาเรามาหน้าตาอยากลงรูปคู่ตอรี่ไอที่วันนี้เธอเป็นแฟน ชาติที่แล้วฉันไปทำไมทำตามกับใครไว้
น่ารักดี
ไม่ได้ฉันที่เดียวได้ฉันอยากจะดูและจะมีสักครั้ง โอเคครับพี่นักหน่อยครับผม
ต่อ
คิดก่อนเขาจะไม่ใช่เขาคิดก่อนจริงๆไม่ละมากฉันแค่อยากเขาคิดจะมาคิดแต่อยากมาแฟนทำไมพอมีแห้งแค่เรามามาแล้วมันจะแย่
ที่รักใหม่มันต้องดีแน่ๆ
แต่เธอลอง
มองที่ตาเธอจะเห็น
ว่าฉันเหงาอยู่
ชีวิต
ไม่ได้คิดเพียง
นอกจากนี้
จะเป็นใคร
โดนแน่ไหนโดนแน่
แม่
ให้ฉันได้รับรู้
ฟ้าลงทางที่ฉันเหงาไปทำไมอยากมีใครคอยปลุกในยามสาย
ขอเธอ
อยากกอดใครสักคนก็หนาวตาย
อยากสละ
นี่หนาวนะเขาเดินมาบอกสาวว่าหนาวใช่ไหม
เออ
เหงาจัดมองไปทางไหนก็
ไม่รอดโดนแขวนแน่นอน
ทำให้ฉัน ความเหงาไอ้เราก็หน้าตาดี
อย่าไปย้อน
อย่าไปหยองเช้ากลางวันเย็นเลยมันแขวนไป
มือซื้อของดีกว่าคู่มากันเป็นคู่แต่ไม่เห็นว่าที่เขาไลน์มากันปากด้วยความอิจฉา
เออ
ปกติก็ไม่ค่อยรอดอยู่แล้วปีกุลด้วยปีนี้
วาสนาบอก
เฮ้ยเธอปีกุลเหรอ
เออ
ใช่พี่
เอาไปเต็มเต็ม
อะไรเธอจะปีเดียวกับฉันได้ไงเธอ
คอยปลุกในยามสาย
เธออายุเท่าไหร่สามเธออายุยี่สิบแปดเหรอ
และสดไม่เป็นคนโตเธอได้ไหม
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า
แล้วว่าของน้องมันเจ็บอยู่
ต้อมก็ปีกุลใช่ไหมต้อมก็กุลเหมือนกันใช่ไหมพอกันหมดเลยนี่
สามสิบปี
โหรุ่นเราเขาเดียวหมดเลยเนาะ
เออ ชงชงทั้งนั้นเลยที่อยู่เนี่ย
ลองชงร่วมกันว่าเราควรอยู่ด้วยกันไหม
ชงร่วมไงชงร้อยชงร่วมทั้งนั้นเลยเนี่ย
เอ้ยขุยอันมา happy birthday ในไลน์ว่ะ
จริงเหรอ
ฉันก็อยากเขาคิด
รู้ได้ไงวะเนี่ย
อ๋อเรียกน้องวันนี้ดิ
ไม่เอา
รออยู่
ไม่
เธอลอง
มองที่ตาเธอจะ คือชีวิต
เขา
ลึกลับกับคนอื่น
จะเป็นใครคนที่เฝ้าคอย
แอม ติ๊กต็อกมาจีบให้ฉันได้รับรู้
ฟ้าลงทำให้ฉันเหงาไปทำไมอยากมีใครคอยปลุกยามสายขอเธออยากกับใครสักคนก็หนาวตายอยากสละโสดเป็นคนโสด
Happy birthday รู้ได้ไงวะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
ไม่น่าจะรอด
พี่พี่
แล้วแล้วพวกพิมพ์ใน เอ็ม วี คือแบบอื้อหือน่ารักมากคลิปยังไงก็ไม่รอดครับพี่ยังไงโดนแขวนแน่นอน
ถึงว่าตอนแรก
แต่ละคน เดี๋ยวพวกหมั่นไส้เอาเป็นไงล่ะโอ้โหสุดยอดเลย
ก็เอาไหนๆน่ะเต็มที่เพื่อพี่เนี่ยเม้นขอบคุณมากนะสำหรับของขวัญวันเกิด พอใจที่สุดเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ